เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ผิวมีสารพันปัญหาตามมามากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยฝ้ากระ จุดด่างดำ รอยตีนกา ริ้วรอย แล้วก็ความแห้งกร้าน แต่งหน้าไม่ติดนะคะ ทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเอง
มาสองปีแล้วค่ะ สินค้าก็มีคุณภาพดีค่ะ ผิวนุ่มไม่ไม่ระคายดีใจมาซื้ออีกค่ะ ปีที่สามสามหรือสี่แล้ว ชอบมาถูกใจ
เป็นเป็นคนที่ออกกำลังด้วยการว่ายน้ำแล้วคลอรีนมันจะมันจะทำให้ผิวเราเสียค่ะ แต่น้ำมันเนี่ยดีมากค่ะทำให้ความชุ่มชื้นอ่ะ เวลาใช้กลางคืนแล้วตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นอยู่ค่ะค่ะ
ใช้มานานหรือยังคะ
หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ แล้วก็มางานที่นี่แล้วก็ซื้อ ที่เนี่ยทุกปีซื้อตลอดเลยค่ะ ซื้อตลอดเลย ที่อื่นก็มีขายนะ แต่ว่ามันไม่เข้มข้นเท่าเท่าอันนี้ ก็เลยใช้มาประจำ
ใช้แล้วชอบมาก
ชอบมากค่ะ
นี่เลยค่ะ น้ำมันอาร์แกนออยล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ออร์แกนิกจากประเทศโมร็อกโกทำให้สารพันปัญหานั้นหมดไปด้วยผลิตภัณฑ์ในขวดนี้เพียงขวดเดียวเลยค่ะ